เลือกขนาดไซส์ตัวอย่างนะคะ ที่ create a design เราจะเลือกตรงคำว่า sticker ละกัน ตัวสติกเกอร์เนี่ยเขาจะมีไซส์ตัวอย่างมาให้ จะเลือกไซส์เป็น ร้อยมิลลิเมตร นะคะ คูณด้วย ร้อยมิลลิเมตร นะ นี่เนาะ ก็คือเริ่มตั้งแต่กระดาษเปล่าๆแบบนี้มา และต่อไปก็ on time นะคะ ก็ยังคงคงใช้ฟอนต์อ่าตัวเดียวตัวเดียวกันนะคะธีมเดียวกันเนาะ เดี๋ยวพิมพ์จะใช้คำว่า on time แล้วก็เอฟเฟกต์นิดนึงทำเป็นโค้งๆนะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ยังคงใช้ shape นะคะเหมือนเดิม ก็จะทำให้มันเป็นอันใหญ่ๆ แต่ก็ยังยังคงอยู่ในกรอบนี้นะคะ ยังเป็นวงกลมที่อยู่ในสี่เหลี่ยมนี้ อ่ะ โอเค ก็มาประมาณนี้ ทำวงกลมอีกอันนึงนะคะ copy มาสองอันเนาะทำเหมือนกัน อันนี้พิมพ์ก็จะทำแบบโปร่งใส ไม่มีเอ่อไม่มีสีนะคะ ก็คือโปร่งใสเลยนะคะ แล้วก็ทำเส้น โอเค ก็จะมาประมาณนี้ เส้นเดี๋ยวเราก็จะปรับวงกลมให้เล็กลงด้วยนะคะ ประมาณนี้ position ก็เป็น center อ่ะ เรียงให้เรา โอเคนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวพิมพ์ขอ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวขอปรับเส้นเพิ่มอีกนิดนึง น่าจะประมาณสักหกประมาณนี้นะคะ อ่ะ ประมาณสักห้าใหญ่ไป อ่ะ ประมาณหกโอเค ได้ละประมาณนี้ ส่วนอันนี้พิมพ์ก็จะเลือกให้เป็นเซนอ่าเลือกให้อยู่ตรงกลางนะคะ ด้านบนเนาะ โอเค ประมาณนี้ ขอตัวอ่าหนังสือห่างกันสักหน่อยนะคะ ประมาณนี้จะได้อ่านง่ายๆนะคะ เขียนว่า on time นะคะ ต่อไปเราจะทำตัว element นะคะ ขึ้นมาเองนะคะ จะเป็นรูปนาฬิกานั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวพิมพ์จะเริ่มจากเส้นก่อนแล้วกันนะ ก็จะเริ่มจากวงกลมนะคะ วงกลมหนึ่งวงนะคะ ขอเป็นเส้นสีดำไม่มีอ่าโปร่งใสสีดำนะคะ เป็นเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำวงกลมเพิ่มอีกใหม่พิมพ์จะทำเป็นนาฬิกาปลุกนะ เพราะว่า on time อยากได้ความรู้สึกเป็นนาฬิกา เสร็จแล้วพิมพ์อยากได้ลูกศรนะคะ นี่นะ เหมือนลูกศรที่บอกเวลาถูกไหมลูกศรที่บอกเวลา ก็เหมือนเดิมไปที่ shape นะคะ แล้วก็เลือกลูกศรมาอันหนึ่งนะคะ ลักษณะน่าจะอันประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้มันเป็นเส้นอ่าเออลักษณะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเลื่อนเอาให้เล็กลงหน่อยนะคะ ประมาณประมาณนี้นะคะ เล็กกว่านี้หน่อยนะคะ โอเค คือโอเคนะคะ ประมาณนี้นี่ประมาณ จริงๆอยากให้เล็กอ่ะประมาณนี้นะคะ เอาไว้ตรงนี้ก็เล็กไปนะ ถ้าเปรียบเทียบกับขนาดนาฬิกาก็จะเล็กไปหน่อย โอเค พิมพ์อยากให้เขาเป็น center นะคะ เป็น center นะคะ อ่ะลบเก้าสิบโอเค เรียบร้อยก็จะออกมาประมาณนี้ ไม่มนแหละประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วจริงๆ ถ้าพิมพ์อยากได้มนมนพิมพ์สามารถไปเลือกตรงนี้ได้นะ ที่เป็นทรงกระบอกอันเนี้ย แล้วทำให้มันเล็ก เนี่ย แล้วก็ ทำให้เขาเล็ก แต่ว่าจะเล็กได้แค่ไหนนั่นแหละ ประมาณนี้ เดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นสีดำ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ อ่ะ เพราะว่าเส้นเราอยากให้มันมน แต่ว่าเส้นมันไม่ค่อยมนเท่าไหร่ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวพิมพ์จะขยายเขาอีกนิดนึง อ่ะ โอเค ได้ละ ถือว่าขนาดได้สมดุลกันกับนาฬิกาของเรา นะคะ ตามขานาฬิกานะคะ นี่ ซึ่งขานาฬิกาสามารถใหญ่กว่านี้ได้อีกนะคะ ก็อาจจะไปเพิ่มตรง ตรงนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ย ก็จะได้นาฬิกา ขา เออ จริงๆมันก็ไม่ต้องเล็กขนาดนั้นนะ ประมาณนี้ ก็สองอันเนาะ ขาสองฝั่ง ก็เทิร์นเขาประมาณนี้ ให้ได้ทรงประมาณนี้ แล้วก็เอามาใส่นะคะ ได้หรือเปล่า ทรงเดี๋ยวต้องอยู่ประมาณไหนดี หรือว่าเราเรายังหมุนองศาไม่ได้นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวลองแต่งดู โอเคนะคะ นาฬิกาของเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะทุกคน ต่อไป อ่า มันเป็นนาฬิกาปลุกเนาะ ก็ไม่ได้ใส่ดีเทลอะไรเยอะ ก็จะอ่ะประมาณนี้นะ อยากได้หู หูของนาฬิกา แล้วก็หมุนนะคะ อ่ะ พอ พอแบบ พอ พอจะเห็นภาพเขาแล้วหรือยังทุกคน อ่ะ เนี่ย อูนาฬิกา นี่นะ แล้วก็หมุนเขานะคะ แล้วก็มาเป็นหูนาฬิกา ซึ่งเดี๋ยวพิมพ์อาจจะปรับตรงนี้ขึ้นมา เพื่อให้เขาเป็นอะไร เป็นหูนาฬิกานะคะ อ่า เป็นไง เริ่มเห็นภาพแล้วเนาะ เริ่มเห็นภาพกันแล้วใช่ไหม ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวพิมพ์จะใช้เป็นเส้นนะคะ ก็คือเอาโปร่งใสนะ แล้วก็ใช้เส้นขึ้นมา เอ่อ เส้นแทนเนาะ ก็จะออกมาประมาณนี้ ซึ่งก็ขยายเขาหน่อย ให้เขาได้แบบ เป็นหูน่ารักน่ารักเข้ากับทรงของนาฬิกาของเราวันนี้นะคะ ก็ออกมาประมาณนี้ แล้วก็สองอันนะ เพราะว่าเป็นนาฬิกา อ๊บ สองอันสองหู หูสองอัน โอเค เดี๋ยวจะได้ออกมาประมาณนี้ น่ารักเชียว อ่า หูของนาฬิกา นะคะ โอเค ซึ่งพิมพ์ว่ามันอันเล็กไปนะ ถ้าเทียบกับขนาดนาฬิกา ขอเพิ่ม ขอเพิ่มขนาดหูของนาฬิกาหน่อยนะคะ อ่า โอเค มันจะได้มันเด่นๆ เพราะหูเมื่อกี้เล็กไป โอเค ก็ออกมาประมาณนี้ เรียบร้อยนะคะ โอเค นะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ อ่า โอเค เรียบร้อย ต่อไปนะคะ ให้มันดูตกใจนิดนึงว่ามันเป็นนาฬิกาปลุกนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะไปเอาขาของนาฬิกามานะ แล้วก็นี่นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ทำสามอันนะคะ ให้เป็นเหมือนแบบตกใจนะคะ อันนี้เป็นเส้นตรง เส้นตรงนะคะ จึงมีความใกล้กันหน่อยนะคะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเส้นประมาณนี้ บ่งบอกว่านาฬิกาปลุกนะคะ โอเค ขอทำเส้นให้ยาวหน่อย โอเค ปรับอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะได้นาฬิกาปลุก โอเค ประมาณนี้ อันนี้คือนาฬิกาปลุกของเรา อ่ากรุ๊ปเขานะคะ แล้วก็ duplicate แล้วก็หมุนนะคะ แล้วก็ได้สามอัน มาทางฝั่งนี้ อีกสามอัน เสร็จแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นนาฬิกาของเรานะคะ เดี๋ยวพิมพ์คิดว่าเดี๋ยวพิมพ์จะเพิ่มเส้นของนาฬิกานิดนึงนะ ให้มีความแบบใหญ่ขึ้นมานิดนึง โอเค เรียบร้อยนะคะ เราก็ได้นาฬิกาของเรา พิมพ์ก็กรุ๊ปเขารวมกันนะคะ แล้วก็ copy เอามา paste วางตรง on time เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้เนี่ยสติกเกอร์เห็นไหม น่ารักน่าใจนะคะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูสติกเกอร์ตัวต่อไปค่ะ แล้วเนี่ยเราก็จะไปที่แชร์หรือไปที่ดาวน์โหลดนั่นเองนะคะ ก็กดตรงคำว่าแชร์นะ เลือกดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะคะ เราจะดาวน์โหลดไฟล์นี้นะคะ เป็นไฟล์ พี เอ็น จี ฟังดีๆนะคะ เราจะดาวน์โหลดไฟล์นี้เป็นไฟล์ พี เอ็น จี แล้วอย่าลืมคลิกตรงนี้นะคะว่าเอา background ออกด้วยหรือว่าเซฟเป็นไฟล์ พี เอ็น จี พี เอ็น จี แบบ no background นะคะ ก็คือจะได้เป็นไฟล์สีๆแบบนี้ส่วนขอบๆที่เป็นสีขาวแบบนี้จะเป็นโปร่งใสไม่เห็นนั่นเองนะ ก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะสำหรับใครที่จะขายเป็นไฟล์สติกเกอร์ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ที่เป็นสติกเกอร์ดิจิตอลสติกเกอร์หรือว่าสติกเกอร์ที่ให้ลูกค้านำไปปริ้นหรือว่าจะขายเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะคะ ที่จะเอาไปขายเป็น Photo Stock ก็แล้วแต่นะ อย่าลืมกดเอา background ข้างหลังออกด้วยนะ ดังนั้นลูกค้าก็จะได้ไฟล์ภาพที่เป็นตัวกลมๆ แล้วก็แถบสีที่เราใส่เท่านั้น ส่วนไอ้ตรงขาวๆข้างหลังเนี่ยไม่เอาไปนะ เพราะว่ามันเป็นสติกเกอร์นะ มันจะให้ความรู้สึกแบบ ถ้ามีสีขาวล้อมรอบไปด้วยเนี่ย มันก็จะดูไม่สวยเท่าไหร่นะ อยากให้เอ่อเซฟเป็นไฟล์ที่ไม่มี background ไปนะ ต้องเซฟเป็นไฟล์ พี เอ็น จี no background อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะ แล้วตอนที่เซฟเสร็จแล้วก็เช็คให้ดีด้วยนะคะ ว่าเออมันมีสีขาวขอบข้างนอกหรือเปล่านั่นเองนะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเลือกรูปที่เราต้องการนะคะ อ่ะพิมก็จะเลือกรูปที่ดีไซน์เสร็จแล้ววันนี้นะ จะไปขายที่ Photo Stock ก็ได้อย่างที่บอกนะ ไปขายเป็นสติกเกอร์ไฟล์นะคะ ให้ลูกค้านำไปปริ้นก็ได้ หรือจะนำไปต่อยอดนะคะ เป็นดิจิตอลสติกเกอร์ที่เราจะทำกันหลังจากนี้นะคะ อ่ะ เซฟไฟล์ค่ะ แล้วก็กดดาวน์โหลด สิบเจ็ด ไฟล์ภาพนี้ เดี๋ยวพิมพ์จะขอ เลื่อนมาให้ดูนะ อ่า โอเคเนาะ ไฟล์ของเรานี่ก็จะเป็นไฟล์แบบนี้ เราสามารถดับเบิลคลิกขึ้นมาเห็นไหม อ่า นี่นะ เห็นไหม เห็นไหม ถ้าเกิดว่าทุกคนเซฟเป็นไฟล์ที่เป็นมี background ใช่ไหมหรือว่าลืมติ๊กตรงเอา background ออกภาพมันจะขึ้นมาอย่างนี้เลยเห็นไหมภาพมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนี่แบบนี้เลยเห็นไหมซึ่งมันจะไม่สวยใช่ไหมถ้าคุณลูกค้าซื้อไปใช้เนาะต้องขึ้นมายังไงต้องขึ้นมาอย่างนี้นี่ภาพนี้เห็นไหม สีสีดำข้างหลังนี่คือไม่มีอะไรนะเนี่ยก็คือรูปวงกลมเนี่ยคือภาพที่ลูกค้าได้นี่ภาพนี้เลยนะคะเห็นไหมนะคะเป็นภาพนี้เลยนะคะที่ลูกค้าจะได้นะ โอเคก็เซฟเสร็จแล้วก็อย่าลืมเช็คให้เรียบร้อยว่าภาพที่ลูกค้าได้เป็นภาพภาพแบบไหนเซฟถูกต้องหรือเปล่านะคะเพราะว่าอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะมันทำให้ product ของเราเนี่ยดูไม่ดีขึ้นมาทันทีเลยนะถ้าติดสีขาวข้างนอกมาด้วยนะโอเคค่ะเดี๋ยวไปต่อยอดกัน